สวัสดีค่ะ นิวหยกสุพรรณิการ์นพรัตน์ มิสแกรนด์ชุมพร สองพันยี่สิบห้า คะ
อ่าเป็นไงวันนี้มาร่วมงานวิมานหนามแต่จริงๆวันนั้นไปรอบเปิดแล้ว
ใช่ หนูมารอบ opening แล้ว
เออวันนั้นไปเป็นยังไงบ้างเราได้ร่วมงานเห็นโอ้โหการร้องเพลงของเจฟแล้วก็พี่อิงฟ้า
พี่อิงฟ้าด้วย
อ่าเป็นยังไงบ้าง
คือบอกเลยว่าก่อนที่จะเข้ามาดูหนังเนี่ย อึ้งในความสวยของพี่ฟ้ามาแล้ว อึ้งในความหล่อของพี่เจฟมาแล้ว สองคนนี้ก็คือเป็นคู่ที่อยู่นอกจอเคมีเข้ากันดีมากเลยค่ะ แต่อยากจะบอกว่าในเรื่องอ่ะ ไม่บอกดีกว่าว่าเขายังไงมีอะไรหรือเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ แต่อยากให้ทุกคนมาชมเรื่องวิมานหนามกันเยอะๆนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเกิดจากความตั้งใจของทั้งพี่อิงฟ้าวราหะนะคะ แล้วก็พี่เจฟซาเตอร์ แล้วก็ทั้งผู้กำกับทั้งทีมงานต่างๆ หนูเชื่อว่าเต็มใจที่จะผลิตหนังเรื่องนี้มาให้ทุกคนดูมาก เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เคยชมมาแล้วหนึ่งรอบ ยังต้องกลับมาอีกหนึ่งรอบ เพราะติดใจในเนื้อเรื่อง ติดใจในความสนุกสนาน และมีฉากที่แบบ เยอะมากใช่
กระแทกใจ เอ
แบบพูดไม่ได้เลย
อ
แบบไม่อยากจะพูดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นความสปอยนะคะแต่อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆค่ะ
เออ อืม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นไงพี่อิงฟ้านี่หน้าสดยังสวยเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ พี่อิงฟ้าเป็นคนที่แต่งให้เป็นอะไรก็ดูดีหมด ไม่ว่าจะเป็นสาวดอยก็ดูดี หรือจะเป็นพี่อิงฟ้าวราหะที่เป็นศิลปินก็ดูดี เป็นนางงามก็ดูดี เป็นดารา พี่อิงฟ้าสามารถเป็นได้ทุกอย่าง และประทับใจมากในภาพยนตร์เรื่องนี้
โดยโดยเนื้อหาเนี่ยแบบมีความเข้มข้นมีการอ่าสู้ศึกชิงที่ดินกันมีความซึ้งมีความดุดันหลายๆอย่างร้องไห้ไหม
ใช่ ตั้งแต่ฉากแรกๆเลยค่ะ
อื
คือไม่ต้องทุกคนเข้าไปอ่ะ
ม
ไม่ต้องเตรียมป๊อปคอร์นกับน้ำไปอย่างเดียว ต้องเตรียมทิชชู่ด้วย หนูบอกเลยภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้ทุกคนได้เสียน้ำตาอย่างแน่นอน และจะรู้สึกจุกในอก เกือบตลอดทั้งเรื่อง แค่นี้ไม่สปอยแล้ว
อืม
แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาดูค่ะ
อืม ถ้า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 ถามว่าชอบฉากไหนคือชอบทุกฉากใช่ไหมหรือยังไง
จริงๆหนูก็มีแบบชอบหลายหลายฉากมากกว่า
อืม
แต่ที่ชอบทุกฉากจริงๆ มันมันจะมีฉากหนึ่งที่มัน อิมแพค ต่อความรู้สึกมาก แต่เราพูดไม่ได้อ่ะอยากพูดมาก
อืมโอเคโอเค
เป็นฉากที่เกิดขึ้นในสวนทุเรียน
อ่าก็แปลว่าช่วงท้ายๆแล้ว
ท้ายๆแหละ
อ่าใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่าแล้วในเรื่องมีความเรื่องสิทธิเท่าเทียมกันอ่าพูดถึงนิดนึงได้
อ่า ในเรื่องอาจจะพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักของ
อืม
แอล จี บี ที หรือว่าความเท่าเทียมในด้านต่างๆนะคะก็อยากให้ทุกคนที่แบบให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนี่ยมาชมกัน
อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นมุมสะท้อนในยุคก่อนที่จะมีการสมรสเท่าเทียมเนาะให้ทุกคนได้เห็นกัน
อืม
แล้วก็ อีกอย่างมันมันสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของของคนที่อยู่ในชนบทที่อยู่ในแบบบนภูเขาเป็นชาวสวน ความลำบากที่กว่าเขาจะเข้าเมืองได้ กว่าจะแบบว่าได้ออกมาซื้อของ หรือกว่าจะได้เดินห้างสักที หรือกว่าจะได้ไปโรงพยาบาลสักที
อืม
มันลำบากมากจริงๆ
เรียกได้ว่าทั้งความยากจนแล้วก็การศึกษาความรู้เรื่องกฎหมาย
ใช่ หลายเรื่องมาก
อ่าแล้วก็สิทธิเท่าเทียมกันโอ้โหมีหลายอย่างด้วยกัน
เรื่องสิทธิคือเป็นเรื่องหลักๆเลย แล้วก็เรื่องความเหลื่อมล้ำต่างๆ ความการศึกษา การอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล มีเยอะมากที่เป็นมุมต่างๆ
อืม
ให้ทุกคนได้เห็นในเรื่องนี้นะคะ
อืม
อยากให้ทุกคนลองมาดูกัน
แล้วจริงๆในเรื่องเนี่ยที่เขาให้อ่าเป็น challenge กันที่ว่าว่าให้ความเป็นธรรมระหว่างทองคำกับหมู
ใช่
ตัวเราล่ะ
โอ้โห
เลือกยาก
เลือกยากมาก มันจะมีการแบ่งทีมว่าใครจะอยู่ทีมทองคำท่านนี้
เออ อ่า
หรือว่าทีมโหม
เออ
พี่อิงฟ้า
เออ
เป็นอะไรที่ถ้าเข้าไปดูในเนื้อเรื่องแล้วอ่ะ มันเลือกไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
ตอนแรกๆมันอาจจะมีแบบ เอ๊ะ อยากจะคนนี้
เอ็นเอียงมีมีช่วงจังหวะเอ็นเอียงเป็นช่วง part อ่า
เอ็นเอียง ใช่มีช่วงจังหวะเอ็นเอียง แต่พอดูไปสักพัก คนนี้มันก็
อืม
อืม เหมือนกันน่ะ
อ่า
แล้วทุกคนจะรู้สึกเหมือนหนู
อ่าถ้าเราถ้าตัวตัวตัวนิวยอร์กสวมสวมบทเป็นหมูล่ะ
ค่ะ
ก็ต้องก็ต้องเลือกตัวเองใช่ไหม
ถ้าเรา ถ้า ถ้าตัวนิวยอร์กสวมบทเป็นหมู เราก็ต้องรู้สึกว่าชีวิตเรานี่แหละ
รันทดที่สุดแล้ว
ควรจะได้รับความยุติธรรมมากที่สุด ใช่ รันทดที่สุดแล้ว
<laughs> อ่า อ่า
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าหนูเป็นทองคำอ่ะ หนูก็รู้สึกว่า
ความรัก
ความรักมัน มัน มัน มันคือความรักอ่ะ แล้วความเท่าเทียมมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นกับคนที่มีความรักบริสุทธิ์ขนาดนี้ได้เลยเหรอ
อืม อืม
เอาเป็นว่าหนูไม่พูดต่อละกัน
เออแล้วอัปเดตของเราเป็นยังไงบ้างคอพอหลังจากเรารับมงแล้วนิวยอร์กทำอะไรบ้างภารกิจ
โอ้โห หลังจากรับมงแล้วนะคะ ก็ภารกิจแรกมาเลย บอสให้ทำแคมเปญ แปดหมื่น บาท เพื่อที่จะเดินร่วมงานวันที่
อ่า
สาม กันยายนนี้นะคะ แล้วก็มีแคมเปญ หนึ่ง ล้านบาทต่อจาก แปดหมื่น เลยนะคะ ก็หลังจากได้มงปุ๊บ เราก็ทำแคมเปญที่บอสมอบหมายให้ และพยายามแบบอยู่ในโซเชียล ให้ทุกคนได้เห็นเรื่อยๆ พยายามออกงานให้ทุกคนได้รู้จัก เพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยคือนิวหยกสุพรรณิกา มิสแกรนด์ชุมพรปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมที่จะมาคว้ามงแล้วค่ะ
เออแล้วไงดูแล้วภารกิจเราตอนนี้ความพยายามเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห หนูแน่นอนว่าหนูพยายามทุกวันในเรื่องของการปักตะกร้าบอสนะคะ บอสก็คงจะผ่านมาเห็นอยู่เรื่อยๆ พี่ๆคนไหนผ่านมาใน TikTok หยกนะคะ ก็สามารถมากดตะกร้าหยกได้นะคะ เพื่อเพิ่มยอดขายแล้วก็เป็นกำลังใจให้หยกด้วยนะคะ และถ้าใครที่ได้หนึ่งล้านเนี่ย จะได้เดินร่วมกันกับพี่อิงฟ้านะคะ เดินแบบพรมแดงสวยๆ อยากมีโอกาสนั้นมากอ่ะ พี่ๆทุกคนอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้หนูในไลฟ์ด้วย
เออ
แล้วก็ที่สำคัญเลยพลังด้อมสำคัญมาก พี่ๆทุกคนอย่าลืมมาเข้าด้อมแม่งูเอ๋ยของหนูด้วยนะคะ
อืม
ยังยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนอีกเยอะมากเลยค่ะ
อืมแล้วไงนิวยอร์กแล้วเดี๋ยวจบภารกิจของวันนี้แล้วเดี๋ยวมีภารกิจอะไรต่อไหมช่วงช่วงช่วงสิ้นเดือนจนถึง
โอ้โห
ต้นเดือนหน้า
ถ้าเป็น plan งานนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาชมภาพยนตร์กันแล้ว วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เดี๋ยวจะเจอกันที่งาน Miss Grand นครปฐมค่ะ แล้วก็ช่วงสิ้นเดือนนะคะ รู้สึกว่าจะมีภารกิจออกงาน แต่จะเป็นงานสปอนเซอร์นะอาจจะไม่ได้เจอพี่ๆสื่อ
อืม
แต่จะไปพบพี่ๆสปอนเซอร์นะคะ
อืม
แล้ววันที่ สาม กันยายนนี้
เจอกัน
อย่าลืมมาเจอกันนะคะ
อ่า
ที่เอ็ม จี ไอ Hall ค่ะ และนอกจากมาเจอกันแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปกดตะกร้าเสื้อเชิ้ตของอธิภาช็อป ที่บอสบอกว่าต้องใส่มาทุกคนนะทุกคน
อืม
ถ้าใครไม่มีเสื้อเชิ้ตอธิภาช็อป A Star is Born บอสจะไม่ให้เข้างานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีคืนนี้ไปกดตะกร้าหนูกันค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ